สวัสดีจ้า สวัสดีช่องซอนนอกกอกเด้อพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่2มกราคมเนาะ สวัสดีปีใหม่เนาะ สวัสดีปีใหม่ 2021 2021 เนาะพี่น้อง ปี 2564 แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกหม่องทุกบอนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องซอนนากอก มื้อนี้ก็เป็นเก็บตกวันหลังปีใหม่เนาะ หลังปีใหม่พี่น้อง จะพาไปอัปเดตตลาดคือเก่าพี่น้อง อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ที่นี่กรุงเทพที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนักตอนนี้นะคะ เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้วันที่1เพิ่มอีก1รายเนาะ อยากเก็บบรรยากาศที่อยู่กรุงเทพว่าบรรยากาศที่โควิดนี่หลังจากปีใหม่แล้วสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดหรือกรุงเทพสิมีบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะ อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนเพื่อนบ้าน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหลังปีใหม่เด้อพี่น้อง ปีใหม่ นี่คือถนนหนทาง เช้านี้ก็กรุงเทพเป็นบรรยากาศหนาวอีกระลอกนึงพี่น้อง หนาวจักองศาบ่ได้เฮาบ่ได้เช็คเนาะ หนาวหนาวอีกระลอกหนึ่งแล้ว บรรยากาศที่จะพาไปตลาดเนาะ เราก็จะเตรียมพร้อมแล้วใส่แมสเนาะ ใส่เฟซชิลด์เหมือนเดิมไปบรรยากาศเดิมๆ ก็อยากจะเก็บให้พี่น้องได้ดูเพื่อนๆได้ชมด้วยกันว่ากรุงเทพจะเป็นอย่างไรในช่วงโควิดเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปดูตามไปดู จะไปวอล์กตลาดเนาะอันนี้ก็หยุดนะคะ นี่ก็หยุด คนมาเยอะอยู่นะ เก็บตกปีใหม่นะพี่น้องเนาะ เก็บตกปีใหม่ สวัสดีปีใหม่จ้า <laughs> น้องทักทายค่ะ ใหม่ทุกคนนะจ๊ะ น้องที่ตลาด
รับอะไรดีคะ
มาคนเดียวเหรอวันนี้
มาคนเดียวค่ะ
โอ้ เพื่อนๆไม่มาเลย
ไม่มีใครครบเลย
จ้า ขายดีเมื่อเช้านี่คนเยอะนะ
เยอะค่ะเยอะนี่ก็ยังเยอะอยู่
จ้าจ้าไปวอล์กก่อนนะเดี๋ยวก็กลับมาจ้ะ ปลาตัวใหญ่แท้ ตัวเท่าไหร่เนี่ย180ค่ะ มีดนตรีมาให้ดูด้วย
อยู่กันมาดน ต้องมีสักคนที่มีปัญหา
เขาเอากระบอกยัด ผัดมาม่า นี่แหละ
ได้ค่ะ
จะกลับยัง จะกลับยัง ยังเนาะรอสักพักใช่ไหมเดี๋ยววนออกมาเอาได้ไหมคะจ้ะ อาหารทะเลป้าจอย กุ้งสวยอยู่นะวันนี้
เอานาใส่ขายลูกชิ้นแล้ว50 บาทค่ะ พอเหรอคะ
เอาไส้ไปอีกด้วยเอาให้พ่อ2 โลนั่นน่ะ
โล24,000
300บวก250บวก140 690จ้า
เท่าไรกับเอื้อย
690
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ได้
ก็ได้เอาเงินออกมาแบบว่า วันนี้เรามาซื้อผัก
พอดีร้อยเนาะ ค่ะ มันดังจะมัดเลย เอาชิ้นหนึ่งจ้า เอาเนื้อสะโพก
อันไหนคะ
เนื้อสะโพกอ่ะ
เอานี่นะ
จ้า สับเลย คือไก่ย่างมีข้าวเหนียวละ ชิ้นเท่าไหร่คะ
45
จ้ะได้เลยจ้ะ อ่ะเมื่อกี้เอาตังวาง น่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูใหม่ตัวนี้ <laughs> เท่าไหร่นะดูตัวนี้เท่าไหร่
350
350
ครับ
โอเคจ้ะ สวยมัน
มิวสิกหน่อยมิวสิกหน่อย
ตัวใหญ่อ่ะมันสวยอ่ะมันแบบว่าตั้งโชว์แล้วเห็นมาแต่ไกลเลย
สวยเลย
<laughs> ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ กระเป๋าสวยๆ กระเป๋าใส่ตังค์
ใช่มากินสี่ลูกกันแล้วกัน ตอนนี้ 40แน่
ข้าวเหนียว
ไม่ต้องหั่นนะ
มีแต่ซอสใช่ไหม
ไม่มีแล้วผลไม้ก็หยุดแล้ว
เหรอ เขาหยุดแล้วเหรอ
สี่ลูก
เนี่ย
พาไปให้พี่น้อง
ชุดใหญ่ราคาเดียวนะเหลือแค่นี้ 20ไปเลยอ่ะ
จ้า อ่ะฮะ อู้ถูกมากเลยราคา 20 บาทเนี่ยอย่างเงี้ยก็ 20เหรอ
เซล วันเดียวนะวันนี้วันเดียวหมดแล้วพี่อันนี้อ่ะ
อ่า ดู
คือหนูได้กับพวกเซลออกมาหนูไม่ได้ซื้อคุณกิน
ค่ะ
พี่จะเหลือสองเขียดนี้
20ทุกชิ้น
สำหรับคนแต่งตัวเปรี้ยวกับคุณพีรนุช
อืม
ปัดตาจ้ะได้ทุกอย่าง
ซื้อดอกไม้จ้ะ2 กรัม ทั้งหมดค่ะ
จ้า80 บาท
จ้า ค่ะ เดือนนี้เลยโอ้โห สาวไหม ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย <laughs> เสื้อสวยละไมเยอะเดรส ค่ะ100เดียว ชุดยาว 50 บาท
แค่20 บาทจริงเหรอ
เรามีหน้าท้องอยู่แล้วนะจะเอาไปเราก็ไม่แนะนำสวัสดีค่ะเพื่อนมหาลัย
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่เพื่อน
อันนี้หนูไม่ได้ลดค่ะผ้าพวกนี้ตัวนี้หนูยิ่งมาแปะ
อันนี้ร้านเพื่อนอ่ะร้านเพื่อน
ลดจะไม่ได้อะไรน้องเอ้ยถ้าได้เยอะๆก็จะให้อยู่ อันนี้ได้น้อยจ้ะได้น้อยมาก
เดรสสวยๆร้านคุณเจี๊ยบนะคะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ ตัวนี้สวยมากเลย ยาวๆเนี่ยเล็งไว้อยู่ มีทุกสไตล์
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ลงลูกไม้แต่มันเนี่ยลงไม่ได้บางคนถามว่า ใช่ใช่ถูกต้องใช่ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เลี้ยงดูก่อนนี่เพื่อนเอานี่ไปใส่หน่อย
อ่ะจ้ะไปเลย <laughs> เออ
แกงเขียวหวานจ้า
เออ
สวัสดีชาว YouTube
ค่ะนี่ลูก
ปิ้งเนื้อจ้ะ
อะไรเธอ เพื่อนลูกอะไรนี่
พุทราจีน
พุทราเอาไปต้มน้ำใช่ไหม
น้ำกระเจี๊ยบจ้ะ
ขายเป็นโลหรือขายขีดหรือขายยังไง
โลค่ะ160 บาท
160 บาทจ้ะ
1กิโลนะคะ
พุทรา พุทรา
เห็ดหอม 50
พุทราอบแห้งเนาะ โอเค นี่น่าจะเป็นต้มยำ
เขียวหวานจ้ะ
ต้มยำเหรอ
ต้มยำกุ้งจ้ะ
อืม
ต้มยำกุ้งหมดแล้วจ้ะมีแค่นี้แหละจ้ะ
ถุง อือฮึ เท่าไหร่อ่ะถุงอ่ะ
อันนี้50ค่ะอันนี้30 บาทเขียวหวานจ้ะ
อืม50 บาท ต้มยำ
เขียวหวานจ้าขนมจีนมีนะคะ
อืม
อันนี้แกงเขียวหวานจ้ะ
เขียวหวานลูกชิ้น
เขียวหวานจ้ะโป
ค่ะลูกชิ้นปลากาย
จ้า30 บาทจ้ะ
เออ
30 บาทนะ ช่วยกันกินหน่อยแล้ว
น้ำพริก ประจำตลาดบ้านเรา นะพริกปลาทู ย่างกินเองหรือย่างขายนั่นน่ะ ย่างกินเอง ปลาดุก
ต้นนั้นก็ย่าง
ช่วงนี้ก็จะเป็นสะเดาเนาะสะเดาออก ค่ะ น้ำพริก ประจำตลาด สิริเกษมบ้านเรา โอเคค่ะ
ไหนจ๊ะ ข้าวเหนียวยังอยู่เร็ว
กับข้าว ข้าวเหนียวมีเป็นของตัวเองแล้ววันนี้ <laughs> ค่ะสั่งพี่
ไปซื้อที่ไหนไอ้ไม้เนี่ย
สั่ง
เหรอ นี่มันตรงๆไงนี่มันงอ
อือหือ
สั่งทางไลน์อ่ะพี่
เออสั่งทางเฟซแต่ทาง
มีหมด
Shopee
ค่ะ
ใช่
ตัวเนี้ยน่ากิน
เป็นไงยำ
จ้ำหน่อยไม่ต้องเยอะกินผัก
ได้ค่ะ ลูกหนึ่ง
จ้าลูกหนึ่ง อืม
กล้วยหอมไหม
กล้วยหอมสวยเนาะวันนี้เนาะ
เพิ่งสั่งมาเมื่อคืนเองค่ะ
อ๋อ
ลูกบนนี้เลยไหมหรือลูกนี้ดี
เออลูกเล็กๆอ่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องใหญ่มาก
ได้ ลูกหนึ่งหรือสองคะ
อือฮึ ลูกเดียวลูกเดียวจ้ะ
ได้
โอเค
เอาน้ำว้าเหรอคะ
กล้วยหอมเท่าไหร่เนี่ยสวยจัง
เอาหวีไหน
สวยสวยสวยเอาแบบว่าที่กินหมดเนาะไม่ต้องกิน นั่นน่ะหวีนั้นน่ะหวีเล็กสุดหวีเล็กสุดเท่าไหร่เออนั่นแหละพอละ
อันนี้พอเหรอ สองอย่างคิดไป40อะค่ะ
ได้จ้ะขอบคุณมากมาก ซื้อมะพร้าวเนาะซื้อมะพร้าวซื้อกล้วยไปไหว้
ขอบคุณค่ะ
เอาเลิกเอาชัย
ปีใหม่เฮงเฮง
ปีใหม่ค่ะก็จะเอาประมาณที่เรา
ขอบคุณค่ะ
พอจะยังชีพได้ <laughs> เก็บบรรยากาศ ตลาดสิริเกษมให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บตกวัน ปีใหม่เนาะ วันนี้คือหลังจากปีใหม่เก็บตก กรุงเทพ ก็บ่ได้ เป็นตาย้าน น่ากลัวเท่าไหร่ดอกพี่น้องจ้ะ บรรยากาศ บรรยากาศหลังปีใหม่ อัปเดต กรุงเทพก็ช่วงเช้าก็ยังมีคนเดินซื้อจับจ่าย ซื้อกับข้าวกับปลาเนาะ คลิปนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อัปเดตตลาดสิริเกษม ตลาดที่กรุงเทพเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน แล้วก็ตอนนักกอกก็ฝากขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสอนนากอกนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เก็บบรรยากาศ ในกรุงเทพเนาะ ผู้คนก็มาจับจ่าย บรรยากาศรวมๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอัปเดตที่แบบ อีกวันหนึ่งที่ โควิดกำลังระบาดหนักเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ตอนนักกอกอะ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆเพื่อนๆทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามาติดตามนะพี่น้องเด้อ ถอดมา เหนื่อยเหมือนกันนะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราอีกที่หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆที่อยู่ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนาะผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเด้อพี่น้องเด้อ แบบเป็นกำลังใจให้ช่องสอนนากอกนำขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ มืดเลยจังหน่อยพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วก็ ซื้อดอกไม้เนาะได้ของไหว้มา ได้กับข้าวมาได้กุ้งมาให้เบลล่า แล้วก็ไก่ทอดเนาะ บรรยากาศสุดท้ายเอ๊ะทำไมมันมืดแท้